สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ขณะนี้ประมาณหกโมงตรงค่ะ ถ่ายวิดีโอดูภาพ ธรรมชาติให้ชมกัน พูดถึงเรื่องผู้แพ้ การเป็นคนแพ้นี่ดีนะ ถ้าเราแพ้ไม่เป็น เราไม่รู้จักคำว่าชนะหรอก ในโลกนี้ แต่ถ้าเรายอมแพ้ได้ เราจะชนะทุกสิ่งด้วยความบริสุทธิ์ บางทีเหมือนกับว่าทำไมชีวิตต้องแพ้ตลอด ต้องเสียใจตลอด ต้องลำเอียงตลอด ต้องถูกทำร้าย ถูกกลั่นแกล้ง ถูกแทงข้างหลัง ถูกกระทำอะไรก็ตาม ที่ไม่ยุติธรรมตลอดเวลา แล้วเรามองเห็นอดีตกรรมหรือ เราไม่สามารถเห็นอดีตกรรมที่เราทำไว้เลย เราจึงไม่สามารถรู้ได้ว่าเราได้ทำอะไรไว้กับใครบ้าง ฉะนั้นการยอมรับความจริงในเรื่องของกฎแห่งกรรม จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันมีที่มานะ ที่เกิดสิ่งนี้กับเรา ที่เกิดมาเป็นลูกเรา เกิดมาเป็นภรรยาเรา เกิดมาเป็นสามีเรา เกิดมาเป็นเพื่อนเรา เกิดมาเป็นหุ้นส่วนกับเรา เกิดมาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องมาอาศัยร่วมกัน ทำความเดือดร้อนวุ่นวายใจให้กัน มาเป็นพี่เป็นน้องกัน เหมือนคำพูดของหมอเขียวที่บอกว่าเวลาความทุกข์เกิดขึ้นให้เราคิดว่า กูทำมา กูทำมา ให้ท่องแบบนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนกูทำมาใช่ไหม ถึงต้องพบแบบนี้ ต้องเจอแบบนี้ เราจึงหยุดไม่ได้เลยในกุศล กุศลคือความดีทุกรูปแบบที่เป็นการเสียสละ สละซึ่งความโกรธ สละซึ่งทิฏฐิอัตตามานะ เป็นผู้ง้อก่อน เป็นผู้ยอมก่อน เป็นผู้สละก่อน เป็นผู้แพ้ ฉะนั้นคนส่วนมากก็จะเลือกที่จะน้อยใจว่า ทำไมชีวิตฉันต้องแพ้ตลอดเลย ทำไมชีวิตฉันต้องขาดทุนตลอด เสียหายตลอด ทำไมคนนี้เอาเปรียบแล้วจึงได้ดี นั่นมันเป็นเพียงรูปแบบภายนอก แต่ในใจของเขาล่ะ เขาจะมีความสุขอันอ่อนโยนลึกซึ้งหรือเปล่า ถ้าเขาได้มันมาบนน้ำตาของคนอื่น ชนะมันมาด้วยถ้อยคำอันเจ็บปวด บนคราบน้ำตาของคนอื่น เขาแพ้ตั้งแต่แรกแล้ว เขาแพ้ความรู้สึกของตัวเอง แพ้อารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ได้คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตกับการต่อเชื้อความเจ็บปวดในใจของคนอื่น เพราะฉะนั้นท่านผู้แพ้ทั้งหลาย ท่านผู้ช้ำใจเสียใจ น้อยใจในโชคชะตาทั้งหลาย จงอย่าได้น้อยใจเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยท่านก็ได้ใช้หนี้ชีวิต ให้กับความขาดทุน ให้กับความบัดซบ ให้กับความเสียใจน้อยใจมามากพอแล้ว ต่อไปเราจะยิ้มรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วทำกุศลจิตต่อไปให้ใจของเรานั้นอยู่กับกุศลจิต ให้ใจของเรานั้นเกาะเกี่ยวกับความดี ความลึกซึ้ง และให้ลืมอดีตอันเจ็บปวด ลืมถ้อยคำอันเจ็บปวดไปเสีย ถ้ามันไม่ใช่เราเป็นผู้แพ้ก็ได้ เป็นผู้ผิดก็ได้ บางครั้งการอธิบายก็ยืดยาวเปล่าๆ เอาใจเรามาฝากไว้ที่ศีล รักษาศีล สวดมนต์ ปฏิบัติใจ พิจารณาธรรมะ ในช่วงที่ขณะว่างแห่งจิตใจ ว่าเพราะอะไรเหตุใดจึงเกิดแบบนี้ เพราะเราใจอ่อน เพราะเราตัดสินใจง่ายเกินไป เพราะว่าเราไม่รู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ต้องไปคิดย้อนหลัง ให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรามีกุศลมากเพียงพอ เราจะสามารถหลบหลีกจากวิบากได้จำนวนหนึ่งประมาณหนึ่งทีเดียว ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เอาจิตใจมาฝากไว้กับความดี ความรักที่เรามีให้กับทุกๆคนดีกว่า สวัสดีค่ะ